สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูข้าวผัดเปเปอร์ลันช์และผักสามสีนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลย มีปลาแซลมอนนะ มีผักสามสี แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีข้าวสวยนะคะ ก่อนอื่นเราเทน้ำมันแล้วก็เปิดกระทะให้ร้อนนะคะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวสวยลงไปนะ ข้าวสวยแค่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ พอใส่ข้าวเสร็จนะคะ ก็ใส่ปลาแซลมอนลงไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่ผักสามสีลงไปนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลย ต่อไปก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ เห็นมือน้อยๆไหมคะ มีเด็กอยากทำกับข้าวด้วย จากนั้นก็รอให้กระทะเดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุง มีซอสหอย ซีอิ๊วนะคะ พริกไทย แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดจนสุก แซลมอนเป็นสีเหลืองหอมนะคะ ระหว่างที่ทำอยู่นั้น ก็มีเด็กน้อยอยากจะช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะ หรือว่าหิวรอทานก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้ยินเสียงไหมคะ เราสามารถพาเจ้าตัวป่วนมาทำกับข้าวด้วยก็ได้นะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องไฟนะ เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการให้น้องๆ และเป็นการหากิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัวด้วยนะคะ
อ่ะใช่ไหม
พอผัดได้ที่แล้วก็ตอกไข่ลงไปผัดต่อเลยนะคะ ใครจะตอกไข่ก่อนหรือตอกไข่หลังก็ไม่ว่ากันนะ ได้หมดทั้งสองทาง เสร็จแล้ว
ดูสิเจ้าตัวป่วนสนุกใหญ่เลย ได้มีส่วนร่วมในการทำกับข้าวมื้อนี้
โอเค
เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดเปเปอร์ลันช์ปลาแซลมอนและผักสามสีของเรานะ เดี๋ยวเราจะลองให้น้องนลินชิมข้าวผัดของตัวเองดูนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหน อ้ามคำแรกก็ตกซะแล้ว
อะดีดีดี
ไหนไหนลองชิมใหม่ดูสิ
กระเด็น มั่มไหนชิมสิ
อ้าว
อืม
อร่อยสุดๆไปเลย
อร่อยไหมคะ
เขาอยากจะทำก็ให้ลองให้เขาลองทำดูนะคะ
อ่ะกินเลย
ให้ให้เขาได้ลองฝึกตักฝึกจับดูนะ เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการให้ลูกน้อยไปด้วยนะคะ
อ้ำจริง
ต่ออีกถ้วยไปเลยจ้า
แล้ว
เอาให้อิ่มนะคะลูกสาว
เชฟกินใหญ่เลย ยู อร่อยไหมคะ ข้าวสะอาด
เห็นลูกมีความสุขคนเป็นแม่อย่างเราก็พอมีความสุขไปด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย วันนี้ภารกิจข้าวผัดเปเปอร์ร้านปลาแซลมอนและผักสามสีของเราสำเร็จนะคะ น้องนลินทานหมดถ้วยเลย